สวัสดีค่ะทุกคนอาแป๊ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อาแป๊ะวันนี้อาแป๊ะมาทำอะไรคะเนี่ย
เป็นแม่ครัวค่ะ
มาเป็นแม่ครัวงานใครหรอ
งาน เจ๊แหม่มขายลอตเตอรี่
งานเจ๊แหม่มขายลอตเตอรี่จะบวชลูกชายใช่ไหม
จ้า
อุ้ยวันนี้คนมาร่วมด้วยช่วยกันเยอะแยะเลยนะไหนดูซิดูก่อนมีใครบ้างอุ้ยประวัติประวัติกำลังหั่นหมูอยู่เลยไหนดูซินี่ใครนี่ใครอุ้ยไพทำอะไรเนี่ย เตาะผัก โอ้ยผักเยอะแยะไปหมดเลย ไหนดูซิอันนี้ดอกอะไรเนี่ยดอกสลีด ใช่ไหมไหนทางนี้อ่ะทางนี้
ทางนี้มีคนสวยค่ะ
ทางนี้คนสวยอยู่ตรงนี้เหรอตรงนี้มีถั่วต้ม มีถั่วต้มแล้วก็มีปลา ปลานี่เตรียมทำอะไรคะเนี่ยปลา น้ำอ๋อปลาทำแจ่วเนาะโอ้ยคนมาช่วยกันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วอันนี้ป้าเมานะคะเนี่ยป้าเมาเนี่ยเป็นย่าเป็นยายของ
เป็นยาย
เป็น เป็นประธานใหญ่อันนี้เป็นประธานใหญ่ของงานนะคะเนี่ย ประธานใหญ่ของงานเลยไหนดูซิแล้วมีใคร โอ้โอ้โอ้ ตามหมอสวยมาอีกแล้วนะกาแฟอ่ะไหนดูซิ เยอะแยะไปหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลยนี่ป้าอ่อน
ค่ะ
ป้าอ่อนก็กำลังหั่น
หั่นใช้เท้า
หั่นไชเท้าอันนี้ก็ปอกหอม
หอมทำน้ำยา
ปอกหอมอันนี้แม่ครัวน้ำยานะเนี่ยแม่ครัวน้ำยาแม่ครัวน้ำยา
พูดเองเลยเองเถอะรำคาญมันร้อน
นี่นี่นี่ว้าวปลาตัวใหญ่มากเลย ไหนดูสิป้าวีดป้า
เลยพูดเองเลย
ยังเช้าแล้วยังยังยังร้อนนี่ก็ยังไม่กลางวันเลย
แหมมันคนละส่วน
นี่อุ้ยน้ำยาเยอะจังเลยเนี่ย หม้อใหญ่ๆเลยโอ้ยอร่อยแน่ๆเลยอย่าลืมมากินกันนะคะเนี่ยเชิญทุกคนเลยมาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ นี่อาต้นเหลิมนี่
จ้า
ป้าสาวนิดนี่นี่นี่ว้าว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 
มือเอก
เยอะแยะไปหมดเลยนี่เก่งแม่ครัว นี่นี่นี่แม่ครัวดูซิมีอะไรบ้างโอ้ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ปลาทอดปลาทอดนี่ไก่ ไก่ ไก่หมูเยอะแยะไปหมดเลยแม่ครัวเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเป็ดนะไม่ใช่ไก่โอ้โหว้าว เยอะมากๆเลย